ครับ สวัสดีครับ บาดนี้ผมสิมาเปลี่ยนบอนไซมะพร้าวของผมจากทรงวินเทจที่เลี้ยงไว้ ให้มาเปลี่ยนแบบทรงรากหุ้มกะลา สิว่าจั่งซั้นละ เบิ่งแล้วสิได้บ่ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็บ่ปานใด ถ้าเป็นโซ่กะลาโซ่หยังก็จะดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นทรงวินเทจออก แล้วเอามาเลี้ยงแบบยกราก ทรงรากหุ้มกะลาครับ อายุ 2 ปีแล้วครับ ได้ส่ำนี้ครับ บ่ค่อยงามปานใดครับ บ่ค่อยเร็วปานใด วินเทจครับ อ่ะ เดี๋ยวลองมาเบิ่งกันเลยครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ออกมารูปแบบใดครับผม สิลองปอกเบิ่งก่อนครับ สิปอกจั่งใดได้นะ ของปอกก็ได้เฮ็ดมาใหม่ครับ โดยเฉพาะเลย เพราะว่าคันเอามีดนี่มันบ่ค่อยได้ครับผม ต้องฟันปอก ฟันปอกปุ๊บ มันมีผลกระเทือนถึงรากครับ อันที่ง่ายกว่าครับ การปอก เดี๋ยวลงข้างล่างค่อยเอา ดึงออกจากกระถางครับ ปอกเบื้องบนก่อนครับ ผมก็ได้เคลือบเงาไว้อย่างดีเลยล่ะครับผม ทีแรกเอาไปเอามา เพราะอันนี้ได้ 2 ปี พอออกมา รูปแบบบ่ค่อยสวย บ่ค่อยงามปานใด ก็เลยสิมาเบิ่งรากครับ โอ้ ถืกรากครับ แทงเลือโพด เดี๋ยวมา งัดแล้วผมก็จะเอาออกจากกระถางครับ เอาออกจากกระถางตอนนี้ มันต้องใส่แรงงัดหลายครับ เดี๋ยวมันสิมีผลกระทบถึงรากอีกครับ นี่ครับ งัดจั่งซี้เลย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวลองดึงเบิ่งครับ สิได้หลายปานใดครับราก ช่วงนี้ช่วงเปื้อนแน่ นี่ครับ ก็สิบ่อยากเอาออกครับผม ก็สิบ่อยากเอาออกจากกระถาง เอาออกก็แตก มีหอยอึ่งตัวหนึ่งครับ อึ่งครับ อึ่ง อึ่งยางครับ นอนอยู่ในกระถางครับผม จะเริ่มปอกเลย จะได้รากหลายปานใด รากบ่ค่อยออกครับผม สงสัยต้องเลี้ยงเอารากก่อน ถ้าละมั่งรากบ่ค่อยออกเลย มาลุ้นไปนำกันครับ อันใดมันติดฮาก เฮาก็แทงให้มันซื่อฮากแค่นั้นครับเด้อ แทงแล้วก็บีออกเลย ดีนะเปียกน้ำ คันบ่เป็นท่าผมก็สิบ่ทันยกครับ ผมก็สิตั้งไว้ธรรมชาติก่อนครับ แต่ว่าในกะลากินอาหารเบิดแล้วล่ะ กินจาวกินหยังเบิดเรียบร้อยมา 2 ปีแล้วครับ แต่ผมเฮ็ดบอนไซรุ่นแรกเลยครับผมนี่ 2 ปีแล้ว ยังโชว์บ่ทันได้หรอกครับ รากบ่หลายครับผม รากบ่ค่อยมีเลย นี่รากน้อยเดียวครับ ยังโชว์ไม่ได้ แทงลงไปข้างล่างก็เจอรากเลยเด้ ว่าอยู่ข้างก้น จะเดี๋ยวดินออกอีกจักหน่อยก่อนครับ เดี๋ยวเอาดินขึ้นขอบไว้ สรุปแล้วยังโชว์บ่ได้เด้อครับเด้อ ต้องเลี้ยงต่ออีกครับ เปลือกผมก็สิบ่ทันเอาออก เพราะว่าให้เป็นเกาะซอยหุ้มรากไว้นำครับ เลี้ยงต่ออีกครับ สรุปแล้วยังโชว์บ่ได้ครับ เลี้ยงเป็นลักษณะแบบนี้เลย ตั้งไว้เลยครับ ทางนี้บ่มีรากเลยครับ ด้านนี้ก็มีแน่ประมาณสักสี่รากหนึ่งครับผม สรุปเราเลี้ยงต่อครับ ได้ส่ำนี้ครับ นี่ครับ 2 ปีครับ บ่ได้หยังเลย ทรงวินเทจครับผม บ่ได้เลย อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้เบิ่ง อยากให้เห็นนำกันนะ ในการเลี้ยงลักษณะแบบนี้ ผลตอบแทนสิเป็นจั่งใด ก็เลยอยากให้มาถ่ายทำให้เบิ่งครับ ถึงว่าสิบ่เป็นตาเบิ่งหรือว่าบ่น่าเบิ่งก็ยังดี ยังได้ถ่ายทอดให้เพื่อนๆ หมู่ๆ นำกันได้เห็น ในแฟนเพจได้เห็นครับ พี่ๆ น้องๆ ครับ เบิ่งแล้วถูกใจ พอใจ ในการเฮ็ดการทำคลิปดีๆ ออกมาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องประภาสบอนไซมะพร้าวครับ สวัสดีครับ